ส่วนวิทยาลัยอาชีวศึกษานะคะก็พร้อมก่อตั้งโรงเรียนเตรียมอาชีวะอินเตอร์รองรับเยาวชนภูเก็ตค่ะ ด้านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเผยถึงความร่วมมือด้านการศึกษาที่ผลักดันให้เยาวชนภูเก็ตพูดภาษาอังกฤษได้โดยทางวิทยาลัยจะส่งเสริมองค์ความรู้ทั้งวิชาชีพและภาษาภายใต้โรงเรียนเตรียมอาชีวะอินเตอร์และพร้อมให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีในการตรวจเยี่ยมงานการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดภูเก็ตในวันจันทร์ที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ นายวิทยาเกียรติชูผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตก็ได้เปิดเผยค่ะว่าความร่วมมือมิติใหม่ทางการศึกษาให้แก่นักเรียนและเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตสู่ความพร้อมการเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับสากลในนามโรงเรียนเตรียมอาชีวะซึ่งจะบรรจุการเรียนการสอนวิชาชีพแบบพี่สู่น้องเพื่อบรรลุข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาด้านภาษาอังกฤษด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวร่วมกับโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรโรงเรียนเตรียมอาชีวะและภาคีเครือข่ายสถานประกอบการชั้นนำในพื้นที่
โดยในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะมีกำหนดการในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมงานการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดภูเก็ต ณ โรงเรียนพุทธมงคลนิมิตร อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้มีการเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการศึกษาแบบมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะ ในการที่จะพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เริ่มสร้างศักยภาพของผู้เรียนสู่การดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงในอนาคต พร้อมกับเป็นการเตรียมการในการต้อนรับการเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด ในอีก หก ปีข้างหน้าด้วยค่ะ
ครับในส่วนของงานในวันที่ หก มิถุนาซึ่งเราไปร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เราส่งเสริมเด็กตั้งแต่มัธยม เราเรียกว่าโรงเรียนเตรียมอาชีวศึกษา เป็นการสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆแต่ว่าให้เรียนรู้เรื่องวิชาชีพ เด็กๆก็จะซึมซับวิชาชีพเหล่านี้แล้วก็ซึมซับด้านภาษาอังกฤษ เราทำทุกสาขาเลย เราจะเน้นเรื่องอุตสาหกรรมบริการ hospitality ก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยว เริ่มตั้งแต่ เขาลงเครื่องบินมาเป็นนักท่องเที่ยว เราเปิดธุรกิจการบิน เพราะฉะนั้นเราจะสอนเด็กนักเรียนด้วยม หนึ่ง ม สอง ม สาม เรื่องของการบริการภาคพื้น พอคนเข้ามาในเมืองก็ต้องมีที่พักเรื่องโรงแรม เราก็บริการด้านโรงแรมสอนนักเรียนเหมือนกัน ต่อไปก็ต้องกินข้าว ก็ต้องกินอาหาร เราก็มีแผนกอาหารที่ support อยู่แล้ว ซึ่งเราทำเป็น Education Studio เด็กก็จะเรียนรู้เรื่องอาหารพื้นถิ่น gastronomy ด้วย นักท่องเที่ยวไปเที่ยวต่อถูกไหมครับ เราก็จะมีสอนเรื่องไกด์นำเที่ยวเลย สอนเรื่องท่องเที่ยว โดยเฉพาะโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตเนี่ย อยู่ในพื้นที่ที่ละแวกนักท่องเที่ยวเต็มหมดเลย เราก็สอนให้เด็กตั้งแต่มต้นเนี่ย สามารถเป็นไกด์ได้ อันนี้เราใส่เรื่องภาษา เราใส่เรื่องวัฒนธรรม เราใส่เรื่องวิชาชีพ มันเลยกลายเป็นโรงเรียนเตรียมอาชีวะอินเตอร์